มาชิมทุเรียนภูเขาไฟกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ เนื้อไก่ฉีกเหมือนเดิม อืม ไม่เห็นเลย ความหอม อืม มันจะกรอบ เพราะว่ามันยังสุกไม่เต็มที่ แต่วันนี้เอาใส่รถมาไม่มีกลิ่นเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นหมอนทองบ้านเราเนาะ ถ้าเป็นหมอนทองทาง ปกติ ใส่รถมาจะมีกลิ่นนะ อื้อหือ ละมุนมากเลยอะ เป็นชีสยืดเลย ว้าว อืม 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 มันจะอร่อยอะไรขนาดนี้ อืม ไม่น่าจะพอ ขอนี่อีกอันนึง <laughs> โอ้ย ที่จริงมันเหลืองนะ แต่กล้องปูมันใสอ่ะ มันขาวอ่ะ อืม อืม มันไม่เหมือนเนื้อไก่ฉีกเมืองจันทร์เนาะ ของทุเรียนจันทร์มันจะ เนื้อไก่ฉีกแบบ อีกแบบหนึ่งอะแต่อันเนี้ยข้างนอกมันเหมือนเนื้อไก่ฉีกนะ แต่ข้างในมันจะครีมเลยเป็นครีม อืม อืมข้างในเป็นครีมละเอียดเลย อืม แต่ใครที่ไม่ชอบกลิ่นของทุเรียนอะ สามารถกินทุเรียนภูเขาไฟได้นะคะเพื่อน อืม ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ confirm อร่อย อืม ไม่รู้สวนไหนเนาะ แต่เป็นภูเขาไฟศรีสะเกษ <laughs> มาทานทุเรียนด้วยกันนะเพื่อนๆ มีเยอะเลย อีกลูกยังไม่ปอก ขอทานต่อก่อนนะ ยังไม่หมด <laughs>